การมีรถบ้านนี่ก็ดีนะคะ คืออีกอย่างหนึ่งคือช่วงเราจะไปเที่ยวช่วงไหนก็ได้นะคะ แต่ว่าอิตาลีเนี่ยจะเป็นจะมีเดือนสิงหานะคะ เป็นเดือนสิงหาที่ เอ่อ ทุกคนจะมีวันหยุดนะคะ ประมาณ สิบห้า วัน นะคะ สิบห้า วัน เขาจะให้เลือกนะคะว่าคุณจะหยุดวันไหน จะหยุดต้นเดือน กลางเดือน หรือระหว่างสิ้นเดือนตุลาไปถึงหนึ่งอาทิตย์เดือนเอ่อพฤศจิกายนนะคะ เขาจะให้เลือกนะคะ เลือกเอา แต่แต่ปีนี้ตะวันเลือกเอ่อต้นเดือน ตุลาไปถึงวันที่สิบหกนะคะ คือไม่คิดว่ามันจะร้อน <laughs> คือ คือปีที่แล้วมันไม่ได้ร้อนแบบนี้นะคะ แต่ปีนี้คือแบบว่ามันร้อนเผาแบบเผาขนกันเลยนะคะ ดีนะคะ ในรถบ้านมีแอร์ แอร์นะคะ air condition นะคะ ขนาดอยู่ในน้ำน่ะ ในน้ำอ่ะ มันเย็นสบายนะคะ ขนาดน้องหมาน่ะเขาลงไปเล่นน้ำนะคะ ขึ้นมา นั่ง เอ่อ ขึ้นมานั่งนะคะ ไม่ถึงสิบนาทีตัวเขาแห้งแล้วค่ะ เขาก็ร้อน เขาก็ลงไป เขาก็เขารู้ว่าตัวเขาร้อนนะคะ เขาก็ลงไปว่ายน้ำ แล้วเขาก็กลับมา <laughs> คือแบบว่า คือขนาดน้องหมานะเขาก็ยังรู้เลยว่าโอ้ยไม่ไหวร้อน <laughs> คือมันร้อนแบบว่าร้อนแต่ลมแดดนะคะ ลมแดดจากทะเลมันตีเข้ามานะคะ บอกว่าหายใจเข้าไปอะเหมือนแบบอยู่ในเตาอบอะทุกคน คือร้อนมาก คือ คือไม่คิดแบบว่ามันจะร้อนมากขนาดนั้น แต่ว่า พอพระอาทิตย์ตกเย็นนะคือนี่อากาศต่างกันเลยนะคะ แต่ตอนกลางวัน ตอนเช้านี่คืออากาศดีมาก ลมเย็นสบายสบาย ไปเดินเล่นดูพระอาทิตย์ขึ้น คือแบบว่าดีมากนะคะ คือแบบเป็น เป็นอะไรที่แบบว่า enjoy slow life มากนะคะ เป็นวัน เป็นวันหยุดที่ slow life มากนะคะ พอตกกลางวันนี่คือแบบ <laughs> เหมือน เรา เราต้องรีบเล่นน้ำกัน แล้วเรารีบไป <laughs> ตัวเย็นแล้วก็ไป ไป ไปอยู่ในร่มนะคะ ไปอยู่ในร่ม ขนาดอยู่ในร่มยังอยู่ใต้ร่มนะคะ มันยังไม่เย็นนะคะ คุณต้องไปอยู่ในเป็นรถบ้านนะตอนกลางวัน <laughs> ตอนกลางวันต้องเป็นอยู่กันในรถบ้านกันนะคะ ก็ไม่มีอะไรทำกันนะคะ กินนอนแล้วก็เลิก เอ่อ แล้วก็คุยกันไปนะคะ สัพเพเหระ เล่นกับน้องหมาไปนะคะ พอตกเย็นแล้วก็ออกมาพากันไปเดินเล่นดูพระอาทิตย์ตกดินนะคะ ก็พอ พอพระอาทิตย์ตกดินแล้วนะคืออุณหภูมิก็จะต่างกันไปนะคะ ก็จะต่างกันไปก็คือแบบว่าเป็นอะไรที่แบบว่าลมเย็นสบาย รีแลกซ์มากนะคะ แต่คือที่ เอ่อ โครเอเชียเนี่ย เอ่อ มันจะเป็นชายหาดทุกชายหาดจะเป็นหินหมดเลยนะคะ จะไม่มีทะเลจะไม่มีทรายนะคะ ไม่มีทรายเหมือนเหมือนอิตาลีนะคะ อิตาลีบางฝั่งเจเจนีวาเนี่ยจะมีทรายมีมีหินผสมทราย แล้วก็พาทางไปทางฝั่งริมินีนะคะริมินีอีกฝั่งหนึ่งของอิตาลีก็จะเป็นทรายเหมือนกันนะคะ ก็จะไม่เหมือนกันแต่ละแต่แต่ละเขตนะคะ แต่ละเขตของอิตาลีนะคะ ก็จะมีหินบ้างมีทรายบ้างต่างกันไปนะคะ คือแต่ฝั่งโครเอเชียเนี่ยคือเป็นหินหมดเลยนะ หินกว่า คือเราต้องใส่รองเท้านะคะ ใส่รองเท้าสำหรับไปลงไปเล่นน้ำนะคะ เวลาไปเล่นน้ำแต่น้ำใสมากทุกคนน้ำน้ำแบบใสแจ๋วอะขนาดยืนยืนถึงคอนะมองไป เห็นตัวปลาเห็นรองเท้าฮะ มีเม่นมีปลา มีหอยมีสารพัดนะคะ คือดำน้ำคือเราใส่หน้ากากนะคะ เดินดูได้เลยนะคะ คืออย่างหนึ่งก็คือต้องระวังนะคะ เหยียบเม่นทะเล <laughs> เพราะมันเยอะมาก แล้วก็เออถ้าเจอตัวที่แบบว่าเออสีน้ำตาลเราสามารถเอาขึ้นมาแกะกินได้นะคะ แต่ตะวันไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อ่ะมันคาว ตะวันว่ามันคาวนะคะ ก็นี่คือทริปเอ่อเริ่มต้นนะคะสำหรับการไปเที่ยวเกาะเอ้ยไม่ใช่เกาะประเทศโครเอเชียนะคะ ตะวันมีทั้งหมดมีเวลาทั้งหมด สิบหก วันก็วางแผนไว้แต่ละที่นะคะ ก็พักสองคืนสามวัน ตรงนี้สองคืนสามวัน แล้วก็คือมีรถบ้านนะคะ แล้วก็ขับไปไปแต่ละที่แต่ตะวันขอแนะนำนะคะ ไปเที่ยวโครเอเชียเนี่ยคือมันเป็นประเทศนะคะ ที่ติดทะเลนะคะ ตั้งแต่เริ่มเข้าประเทศอิตาลีเริ่มเลยนะคะ เริ่มที่ติดออกจากอิตาลีมาเข้าสโลเวเนียมายาวไปใต้นะคะ ของประเทศโครเอเชียเนี่ย เป็นทะเลหมดเลย แล้วเขาก็มีหลายล้านเกาะ <laughs> เกาะเล็กเกาะใหญ่ มีหมดแล้วข้อเสียอยู่อย่างเดียวก็คือ คนทั้งยุโรปนะคะ คือบางประเทศเนี่ยเขาไม่มีทะเลนะคะ เขาอยู่ในอย่างออสเตรีย สโลเวเนีย บัลแกเรีย ขึ้นไปแถบไปนู้นใกล้ใกล้ไปติดรัสเซียนะคะ เขาก็จะมานะคะ เขาก็จะมามาประเทศโครเอเชียกัน คือมาเที่ยวกัน มาเที่ยวฝั่งนี้ พวกเดนมาร์ก เบลเยียม คือมาหมดเลยนะคะ ช่วงช่วงหน้าร้อนเนี่ย คือเขาจะมากันหมดเลย มาลงมาลงที่นี่กันหมดเลย แล้วแคมป์แบบเดินบางแคมป์เนี่ยเดินสองวันไอตะวันยังเดินไม่หมดแล้วมันมันหลายแยกหลายซ้อนหลายหลายหลายแบบหลายกลุ่มมากอะเดินจนหลงอะจนต้องถือถือ จี พี เอส ในโทรศัพท์ว่ารถเราอยู่อยู่ไหนนะหลงฮะหลง <laughs> เพราะว่ารถบ้านมันเยอะมากค่ะทุกคน แต่ว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่า ก็สนุกดีนะคะ ได้เปลี่ยนบรรยากาศ ได้เปลี่ยนบรรยากาศไปเรื่อยนะคะ ได้เปลี่ยนบรรยากาศไปเรื่อยๆ แต่ คือ เป็นครั้งแรกนะคะ เอ่อ ที่เราเราซื้อรถบ้านแล้วเราไปไปไปตามรถบ้าน คือปกติตะวันจะไปโรงแรมแต่มีน้องหมาไปเนี่ย บางครั้งเขาไม่รับ บางโรงแรมไม่รับน้องหมา บางครั้งร้านอาหารเนี่ยเขาไม่อนุญาตให้น้องหมาเข้าร้านอาหารนะคะ มันก็จะไม่ดี มันก็ไม่ คือเราจะทิ้งน้องหมาไว้ในห้องแล้วมันเห่ามันหอนก็จะไปส่งเสียงดังให้กับ เอ่อ คนรอบข้างนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะมา complain เรานะคะ เราก็เลยเออซื้อรถบ้าน ตัดสินใจซื้อรถบ้านกันนะคะ ตัดสินใจซื้อรถบ้านนะคะ คือมันจะได้สะดวกนะคะ เวลาน้องหมาไปคือ ตะวันต้องติดน้องหมานะคะ ก็จะเอาน้องหมาไปด้วย คือเราก็ทำตกเย็นเราก็ตกเย็นเราก็ทำกับข้าวทาน กลางวันเราก็ทำอาหารทานเองอะไรอย่างเงี้ย แต่เราเราแล้วตอนเช้าเนี่ยบางครั้งเราก็ไปเดินเล่นนะคะ แล้วก็จะจะไปเจอบาร์นะคะ ก็จะไปกินอาหารเช้าอย่างเงี้ยได้ อันเนี้ยได้นะคะ คือตอนเช้าเนี่ยคือคนจะไม่เยอะ แต่ตอนเย็นเนี่ยคือคนยังกระมดเลยนะคะ แล้วเราน้องหมาสองตัวเนี่ย เราคือ เราก็ เราไม่สามารถเอาเขาไปได้นะคะ เพราะว่าคนมันเยอะแล้วเราต้องคอยดึงเขาไว้ตลอดให้อยู่กับโต๊ะนะคะ เพราะว่า เออบางคนบาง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 โต๊ะเนี่ยมีเด็กนะคะ เด็กเขาจะกลัวสุนัขนะคะ ตัวใหญ่ ถ้าตัวเล็กก็จะอีกแบบหนึ่งนะคะ เขาจะกลัว เราก็ต้องระวังนะคะ เพราะว่า คือก็เป็นการกลายเป็นว่าเราไปกินอาหารไม่อร่อยนะคะ คือเราต้องคอยนั่งระวังน้องหมาตลอดเวลานะ กะสรุปแล้ว เราทานอาหารอยู่บ้านอยู่รถรถบ้านของเราเลย สะดวกสบาย อยากทำอะไรอยากปิ้งอยากย่างเราทำได้หมดนะคะ น้องหมาก็นอนเล่นอยู่บนบนพื้นที่ของเรานะคะ ก็สะดวกสบายไปอย่าง อีกอย่าง ก็ ความแตกต่าง การ นอนโรงแรม นอนโรงแรมมันก็สะดวกสบายนะคะ ทุกคน เพราะว่ามีคนมาทำความสะอาดให้ มีทุกอย่างให้หมดนะคะ มันก็ดีไปอย่างนะคะ แล้วตื่นเช้ามาก็มีบุฟเฟ่บุฟเฟ่อาหารนะคะ บุฟเฟ่อาหารให้ทาน จะกินกาแฟกี่แก้วกี่อะไรก็ได้นะคะ แต่ว่ามันมันก็มีข้อเสียนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่ว่ามีทุกโรงแรมนะคะ ว่าที่รับน้องหมานะคะ แล้วช่วง high season เนี่ยวันหยุดอิตาลีเนี่ยคือเนี่ยคือ ทุกอย่างมันจะเต็มนะคะ บางคนเนี่ยก็จองข้ามปีนะคะ จองโรงแรมไว้ข้ามปี จองบังกะโลไว้ข้ามปี แล้วค่าใช้จ่ายในช่วง high season นี่คือราคาขึ้นสองเท่านะคะ ราคาจะสองเท่านะคะ ปกติแล้วอะราคานอก season นี่คือเขาจะระบุไว้เลยจากเดือนนี้ ไปถึงเดือนนี้ราคาประมาณนี้ แล้วถ้าเป็นสมาชิกก็จะมีส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ แล้วแต่สถานที่และที่เราจะไปนะคะ แล้วแล้วแล้วก็ค่าน้องหมาแต่ละที่นะคะ ก็จะต่างกัน ห้าสิบ เซน ห้าสิบ เซนหรือ หนึ่ง ยูโรนะคะ เพราะว่าแล้วแต่นะคะ แล้วแต่ที่ที่เราไปนะคะ ก็จะมี แปด ยูโรบ้าง เจ็ด เจ็ด ยูโร ห้าสิบ เซนบ้างต่อหนึ่ง หนึ่งตัวนะคะ ตัวตัวตัวหนึ่งตัวน้องหมานะคะ แต่แล้วบางที่ก็ราคา ห้า ยูโร สี่ ยูโร คือแล้วแต่ละที่นะคะ แต่ละที่ราคาจะต่างกันนะคะ ที่ตะวันเล่าให้ฟัง เพราะว่า เออทุกคนจะได้รู้ว่า เออ ถ้ามีน้องหมา เอาน้องหมาไป หนึ่ง เออ การนำน้องหมาออกนอกเขต เอ่อ ยุโรป เอ่อ ภาย ภายในยุโรปนะคะ เราต้องฉีดวัคซีน วัคซีน แล้วก็มีทำพาสปอร์ตให้น้องหมาด้วยนะคะ เราต้องมีพาสปอร์ตน้องหมา พร้อมวัคซีนอยู่ในพาสปอร์ตนะคะ ว่าฉีดวัคซีนอะไรมาบ้างนะคะ บางสถานที่เขาจะขอดูนะคะ เพื่อเป็น เขาเรียกว่าไงอะ ตะวันก็บอกไม่ถูก เหมือน เหมือน เหมือนเป็นเป็นความ ความปลอดภัยนะคะ ความปลอดภัยภายในแคมปิ้งนะคะ ถ้าเกิดสุนัขเราไปกัด เราก็จะได้ชี้ให้ เออ ไป ไปกัดเขาอะไรเงี้ย แต่ว่าคงไม่นะคะ น้องหมาเราก็ฝึกมาดีนะคะ เราก็จะมีเอกสารว่า เออ เนี่ย เราฉีดวัคซีนมาตัว ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้มา ตั้งแต่อายุ ตั้งอยู่ ตั้งแต่น้อง อายุ เอ่อ หกเดือน ฉีดวัคซีนตัวนี้ ฉีดวัคซีนตัวนี้ ฉีดวัคซีนกันบ้าตัวนี้นะคะ ฉีด ฉีด เอ่อ วัคซีน สำคัญที่สุดก็คือวัคซีน เอ่อ พิษสุนัขบ้า ที่เขาระบุไว้เลยว่าต้องฉีดนะคะ แล้ววัคซีนนี้อยู่มีอายุได้สามปีนะคะ อยู่เขาระบุไว้ในพาสปอร์ตเลย เขา เออ คือเวลาเอาเราไปอยู่ในเขตยุโรปเนี่ย เขาจะ ถ้าตำรวจเขาตรวจเนี่ย เขาจะดู อ๋อ คุณฉีดวัคซีนแล้วนะ น้องฉีดวัคซีนครบ ก็โอเค ไม่เป็นไรนะคะ เขาแค่ตรวจเหมือนพัดเหมือนเราไปอ่ะ เหมือนเขาตรวจวีซ่าตรวจพาสปอร์ตนะคะ ก็ตรวจเหมือนกันนะคะ ก็ ก็ดีอย่างนะคะ ก็ ก็ดีสำหรับการเดินทางเราพกติดตัวไว้เป็นปลอดภัยที่สุดนะคะ คือไปไหนเนี่ยคือเราพกเอกสารน้องหมาไว้ตลอดนะคะ เพราะว่าเราจะได้ยืนยันว่า เออ น้องละ น้องหมาเราเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรนะคะ คือไปไหนแต่ละที่ ถ้าไปนอร์เวเจียนี่คือจะข้ามเกาะเขาใช้กินยานะ มียา เออ สำหรับถ่ายพยาธิด้วยนะคะ ใช้เวลาประมาณ สิบสอง ชั่วโมง เรา เราต้องเตรียมตัวนะคะ ก่อนขึ้น ขึ้นเรือข้ามฟากเนี่ยเขาระบุไว้เลยนะคะ ว่าน้องหมาต้องถ่าย ต้องทานยาถ่ายพยาธิ เพราะว่าน้องหมา เวลาน้องหมาเขาถ่ายเนี่ย คือเขากลัวนะคะ กลัวไปแพร่เชื้อ มีพยาธิไปแพร่เชื้อบนเกาะที่นอร์เวย์นะคะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแต่ละที่นะคะ คือ คือกฎเขาจะแตกต่างกันไป เขาจะระบุไว้เลยนะคะ ใครมีสุนัขนี่ต้อง ก็ต้องศึกษากฎให้ดีนะคะ ไม่งั้นโดนค่าปรับ <laughs> บานตะไทยนะคะ ทุกคน แล้วเดี๋ยวตะวันจะมาเล่า รายละเอียดต่อไปนะคะ รายละเอียดของแต่ละคลิปแต่แต่ละที่นะคะ ตอนนี้เอาเอาแค่เมดูลีนกับปูลาให้นะคะ แล้วเดี๋ยวทริปต่อไปทริปเอ่อแคมปิ้งต่อไปเดี๋ยวตะวันจะมาเล่า อะไรสนุกสนุกให้ฟังนะคะ ติดตามกันต่อไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ตะวันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจเพื่อจะทำคลิป ให้ทุกคนได้ดูนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราออกจากปูลากันแล้วนะคะ ก็จะไปเมือง ต่อไปค่ะ ไปข้างล่างนะคะ โอ้ ที่นี่กฎจราจรก็คือ เห็นคนข้ามถนนเราต้องจอดให้ก่อนนะคะ ไม่เหมือนเมืองไทยนะคะ ที่นี่สามารถเดินข้ามถนนได้ได้อย่างปลอดภัยนะคะ ที่ Croatia แถบยุโรปทั้งแถบนะคะ จะเป็นแบบนี้หมดเลยนะคะ คือถ้าเห็นขีดข้ามจราจรนี่คือ ทุกคนเดินข้ามได้รถต้องจอดให้คนข้ามนะคะ นี่คือท่าเรือ ปูลานะคะ สวัสดีค่ะโซเฟอร์ โซเฟอร์ว่าไงครับ <laughs> ทีนี้ก็จะมี muse museum นะคะเก่าๆนะคะ ตั้งแต่สมัยคริโรมันนะคะ ตึกเก่าแก่นะคะ ตรงนี้ ไปเสีย
Bunica.
บูนิกะวันนี้เราอยู่ที่บูนิกะ ไวน์ขาว เย็นๆกับพาสต้าเพสโต้นะคะทุกคน กับแคมป์เล็กๆของเรานะคะ กับสองแสบค่ะ <laughs> อ่ะเป็นน้ำหมาเลย วิวสวยมากทุกคน นี่คือแคมปิ้งที่ตะวันนอนนะคะ อาทิตย์นี้นะคะ เป็นมีหาดส่วนตัว สวยมาก ทุกคนน้ำใสแจ๋วเลยอ่ะ ดูดิ เห็นอยู่ใต้ท้องทะเลเลยอ่ะ นู่น พระอาทิตย์ตกดินมาแล้วจ้า วันนี้ทำพาสต้าเบคอนนะคะทุกคน ตะวันกับแม็ก เดี๋ยวไปทานข้าวก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
Do you know when it colors?